ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Redive นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการอัพดาวกันอีกรอบนะครับผมหลังจากที่ทำคลิปไปคราวที่แล้วครับยังมีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสงสัยกันมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะว่าพี่ครับแล้วตัวนี้ล่ะควรทำไหมและผมควรทำตัวนี้ก่อนไหมเอ่ยอัพดาวตัวไหนก่อนดีนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมานะครับผมอธิบายนะครับผมการเลือกตัวละครการอัพดาวหรือการนะครับผมตัวละครตัวนี้ควรจะทำดาวเพิ่มไหมครับโอเคครับอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะขอแยกตัดประเภทไปก่อนนะครับผมก็คือพวกสาย tank กับสาย damage นะครับพวกนี้ทุกตัวนะครับผมอัพดาวไปได้เลยนะดังนั้นไม่ต้องคิดเลยนะครับผมว่า อัพตัวไหนดีนะครับผมควรอัพไหมระวังข้อระวังไหมครับผมพวกสาย tank สาย damage ทั้งหมดนะครับผมอัพดาวขึ้นไปได้เลยไม่ต้องซีเรียสครับพวกนั้นยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมดาวยิ่งเยอะยิ่งดีอยู่แล้วนะครับรวมถึงพวกสายของ debuff เนี่ยพวกนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นโอเคทั้งนั้นเลยนะคือสายที่พวกนี้คือสายที่มีการพวกทำ damage เนี่ยหรือสายที่ต้องการพลังป้องกันสูงๆเนี่ยพวกนี้ครับพวกนี้ stack จำเป็นต้องมีความผลส่งผลค่อนข้างจะมากดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยต้องทำให้เขา stack สูงที่สุดนะดังนั้นเนี่ย พวกสายแท้งนะครับผมสาย tank สาย damage เนี่ยจุนเอยนะครับผมดีbuff อย่างโมนิก้านะครับผมหรือสาย damage อย่างจีต้าพวกนี้ พวกนี้ครับผมพวกนี้คือยังไงก็ต้องอัพให้เต็มนะครับผมอัพดาวเยอะได้ยิ่งดีนะครับ นะ ต่อมานะครับผมตัวละครที่เราต้องระวังเรื่องการอัพดาวจริงๆครับผมก็คือพวกสายสนับสนุนมากกว่าหรือพวกสาย support นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกสาย heal นะครับผมพวกสาย heal พวกนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ heal อย่างนี้นะครับอย่าง heal อย่างนี้นะครับหรืออาจจะเป็นสายของโคโคโรก็ได้นะครับผมเพราะว่าโคโคโรเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีจุดเด่นนะครับผมเรื่องการ buff มากกว่านะทำ damage ก็โอเคได้ถึงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะน่าสนใจเรื่องสายของ buff มากกว่านะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะ ซึ่งแน่นอนครับผมจะมีคนถามกันมาบ่อยครับผมว่ายุยนะครับผมยุยเนี่ย ควรอัพดาว ไหมนะครับผมหลักๆเลยนะครับผมยุยนะครับผม เราสามารถทำได้ทั้ง2แบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ3ดาวนะครับผมหรือแบบ5ดาวก็ได้ยุยจะมีรูปแบบการเล่นแตกต่างกันนะครับผมในกรณีที่เป็น3ดาวนะครับผม3ดาวเนี่ยคือยุยถ้าเกิดเราเน้นยุยไปทาง3ดาวนะครับผมยุยจะเป็นลักษณะสาย support party คอยช่วย heal นะครับผมทำ damage ได้นิดนึงนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปการ heal เป็นหลักเพราะว่าจะทำให้ UB ของยุยเนี่ย ทำงานไวขึ้นนะครับตรงส่วนนี้ส่วนถ้าเกิดเราอัพยุยเป็น5ดาวไปแล้วล่ะยุย5ดาวเนี่ยจะเป็นสาย damage แทนนะครับผมเพราะว่า skill Flower Shot ของยุยเนี่ยจัดว่าแรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย skill นี้นะครับ skill Flower Shot ของยุยเนี่ยถือว่าทำ damage ได้ดีนะแต่ว่าข้อเสียคือ UB จะช้านะครับผมดังนั้นเนี่ย ยุยจะ heal ช้ากว่าปกตินะครับแต่ว่าเรื่อง damage ถือว่าโอเคและถ้าเกิดยุย heal ได้เมื่อไหร่นะครับผมยุย heal ได้เมื่อไหร่จะ heal แรงมากด้วยถ้าเกิดในกรณีที่ขึ้น5ดาวนะครับแต่ว่า heal ช้านะครับตรงส่วนนี้ซึ่งบางครั้งทีมเราต้องการ heal นะครับผมทีมเราต้องการ heal ก่อน มากกว่าจะต้องการ heal แรงนะครับผมคือต้องการ heal แบบต่อเนื่องมากกว่าไงดังนั้นเนี่ยยุยเนี่ยในกรณีที่3ดาวกับ5ดาวเนี่ยรูปแบบการเล่นนะครับผมฟอร์มจะแตกต่างกันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับ เอาล่ะครับตรงส่วนนี้นะ แน่นอนนะครับผมรวมถึงตัวของชิกะด้วยนะครับผมชิกะจะคล้ายๆกับยุยนะครับผมก็คือจะเป็นประเภทเดียวกันนะก็คือจะเน้นนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเกิด3ดาวเนี่ยก็คือจะเน้น heal party นะครับผมแต่ถ้าเกิด5ดาวขึ้นมาเนี่ยจิกะไม่มี skill โจมตีแบบเดียวกับยุยนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวจิกะเนี่ยจึงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าจะดันขึ้น5ดาวนะครับผมดังนั้นจิกะเนี่ยเต็มที่ก็อยู่3ดาวก็ถือว่าโอเคแล้วอยู่ในจุด safe zone นะครับผมเพราะว่าไอ้ skill buff นะครับผมพวกนี้ต่อให้เรา rank ขึ้นสูงก็ตาม stack ขึ้นสูงก็ตามมันก็ไม่ทำให้ buff แรงขึ้นนะครับนะ นี่แล้วก็ skill debuff ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็แน่นอนครับผมไม่ได้ช่วยให้ skill debuff มันแรงขึ้นนะต่อให้เราอัพดาวขึ้นไปดังนั้นเนี่ยตัวจิกะเนี่ยค่อนข้างจะยืนพื้นฐานที่3ดาวมากกว่ายุยนะครับผมและก็ไม่น่าขึ้น5ดาวอย่างแรงเลยนะครับนะ แต่ถามว่าอ่ะ ต่อมาเราพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือมาโฮนะครับมาโฮเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวนะที่มีการพูดเถียงกันเยอะเลยนะครับว่าควรอัพมาโฮขึ้นไหมนะครับผมเพราะว่ามาโฮเนี่ยเราจะเจอบ่อยมากนะครับผมใน arena นะครับ อ่ะเอาอย่างแรกเลยครับผมก็คือมาโฮนะครับผมจะมี skill อะไรบ้างครับผมมาโฮมีหนึ่งครับผม skill เดี่ยวนะครับผมจะเป็นการ heal นะครับผมเพื่อนหนึ่งคนนะ แล้วก็ skill ถัดมานะครับผมก็คือทำให้ศัตรูนะครับผม ตำแหน่งที่2ครับผมจากด้านหน้านะครับผมติดสถานะตาบอดนะครับ และก็สุดท้ายนะครับผมก็คือจะเป็นเมื่อต่อสู้ buff นะครับผมและถ้าไม่ตายนะครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับผมเพื่อนทั้งหมดนะและก็พลังป้องกันกายภาพครับผมเล็กน้อยและฟื้นฟู TP นะครับซึ่งมาโฮนะครับผมจะคล้ายๆกับจิกะอย่างหนึ่งคือไม่มี skill โจมตีเลยนะไม่เหมือนกับยุยที่มี skill Flower Shot ที่สามารถทำการโจมตีได้นะครับแล้วก็แต่มาโฮเนี่ยเขาจะมี skill หนึ่งคือ skill heal นะครับผม heal ตัวดึงนะ ตรงนี้ถือว่า มาโฮเนี่ยคือ skill เนี่ยมาส่งผลอะไรครับผมความแรงของ skill นะครับผมจะส่งผลด้วยพลังเวทของเรานะครับผมพลังเวทบวกกับพลังโจมตีกายภาพบางส่วนนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือสูตรการคำนวณของเขาจะง่ายมากก็คือถ้าเกิดมาโฮ stack สูงขึ้น ถ้าเกิดมาโฮ stack สูงขึ้นนะครับผมการ heal ของมาโฮก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยดังนั้นเนี่ยการที่มาโฮมี skill หนึ่งนะครับผมก็จะทำให้การที่มาโฮมีดาวมากขึ้นถึง5ดาวเนี่ย stack ของมาโฮนะครับผมก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยพอ stack ขึ้นสูงตามไปด้วยเนี่ย skill หนึ่งของมาโฮก็จะ heal แรงตามไปทันทีนะครับ ดังนั้นก็ทยีไปต่อมาครับผมก็คือ skill ตาบอดซึ่ง skill นี้ไม่มีการนำค่า stack ไปรวมผลด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมาโฮจะเป็น3ดาวนะครับผมหรือ5ดาวก็ตามแต่ถ้าเกิดลีเวลเท่ากัน ส่งผลก็เหมือนกันทั้งคู่นะตรงส่วนนี้แล้วก็ที่เหลือก็เป็น EX skill อันนี้เป็นพวกสาย buff นะครับแล้วก็แน่นอนครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมตรงนี้ก็เป็นสาย buff เช่นเดียวกันซึ่ง skill นี้ไม่ส่งผลนะครับผมตามจำนวน stack ไม่ส่งผลดังนั้นเนี่ยต่อให้เป็นมาโฮ5ดาวกับมาโฮ3ดาวผลออกมาถ้าลีเวลเท่ากันความแรงของ skill ก็เท่ากันอยู่ดีนะครับตรงส่วนนี้ ทีนี้แหละครับผมมาคุยกันอีกรอบหนึ่งครับว่ามาโฮ3ดาวกับมาโฮ5ดาวอันไหนดีกว่ากันคำตอบคือดีทั้งคู่เพียงแต่เราใช้สถานการณ์ไหนถ้าส่วนใหญ่แล้วมาโฮ5ดาวจะเน้น arena มากกว่าเพราะว่าตัวของมาโฮเนี่ยคือจะเป็นตัว target ที่โดนทามากิกระทืบนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาโฮเนี่ยอัพ5ดาวได้เนี่ยก็คือจะทนการโจมตีของทามากิได้ดังนั้นก็หมายว่าถ้าเกิดมาโฮตราบใดที่มาโฮยังอยู่ในสนามมาโฮมี skill 1สามารถที่จะ heal นะครับผมเพื่อนได้เยอะขึ้นดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผมที่ top arena จะมีมาโฮ5ดาวยืนอยู่เพราะเขาเน้นไปทาง arena นะครับคือดันมาโฮขึ้น5ดาวเพื่อเน้นการทำ arena เป็นหลักแต่ถ้าเกิดแต่มาโฮ5ดาวเนี่ยไม่เหมาะอย่างแรงในการเอาไปลง clan battle นะครับผมไม่เหมาะอย่างแรงเพราะว่าความน่ากลัวของมาโฮเนี่ยก็คือเป็น skill ของ UB นะครับผมคือเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับผมและป้องกันกายภาพและฟื้นฟู TP ทำให้เพื่อนเรา skill ออกไวขึ้นโจมตีสายเวทแรงขึ้นและป้องกันกายภาพดีขึ้นดังนั้นเนี่ยการวน loop skill ของมาโฮจะทำให้ ปาร์ตี้เราโจมตีได้ต่อเนื่องเยอะขึ้นกว่าเดิมนะซึ่งตรงส่วนนี้มันจะทำให้ตัวของมาโฮเนี่ย3ดาวเนี่ยโดดเด่นขึ้นมามากกว่ามาโฮ5ดาวนะครับ ตรงส่วนนี้ นี่คือจุดที่เรียกว่าข้อแตกต่างกันระหว่างมาโฮ5ดาวกับมาโฮ3ดาวนะครับต่อมานะครับผมเคยพูดถึงตัวของโคโคโรด้วยนะครับโคโคโรเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครนะที่เรียกว่า เป็นไปได้เนี่ยก็คือน่าจะทำขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับ skill ของ buff นะครับผมเพราะว่าโคโคโรเนี่ยมี skill buff อยู่2ตัวด้วยกันเองนะครับผม skill แรกนะครับผมก็คือเพิ่มความเร็วนะครับผมเคลื่อนที่กับเพื่อนทั้งหมดเล็กน้อยและเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนเล็กน้อยตรงส่วนนี้นะครับผมก็ทำให้การโจมตีครับผมกายภาพกับความเร็วในการออก action นะครับผมไวขึ้นนะตรงส่วนนี้จริงอยู่ว่าเล็กน้อยอาจจะไม่ส่งผลแตกต่างกันเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ดี buff หนึ่งนะครับผมโดย buff นี้ส่งผล12วินะครับถัดมานะครับผมก็คือ ulti นะครับผมก็คือ Union Bird นะครับตรงนี้เป็นการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนทั้งหมดนะครับผมและทำการฟื้นฟู HP กับตัวเองนะ ในการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทเนี่ยทำให้ตัวละครสาย heal ของเรา heal แรงขึ้นตามไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเพิ่มทั้งโจมตีกายและโจมตีเวทนะครับอย่างที่ผมบอกไป heal นะครับผมจะคำนวณจากค่าเวทมนต์นะครับผมกับพลังโจมตีกายภาพด้วยกันเองนะดังนั้นเนี่ยยิ่งค่า2ค่านี้สูงตามไปด้วยผลของ heal จะแรงขึ้นตามทันทีดังนั้นเนี่ยการที่มีโคโคโรอยู่นะครับผมช่วย buff อีกทีเนี่ยมันทำให้ตัว heal ปาร์ตี้ของเรา heal แรงขึ้นตามไปด้วยรวมถึงการโจมตีโดยรวมของเรานะครับซึ่ง skill นี้ส่งผลนะครับผมก็คือ18วินาทีนะ ก็ ส่วนจะเพิ่มอะไรแค่ไหนเราก็ดูตามพลังโจมตีที่ไปอยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมเผอิญผมยังไม่อัพโคโคโรอยู่นะถ้าอัพเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับสังเกตเลยนะว่าอันเนี้ยอันนี้เพิ่ม3ใช่ไหมอันนี้เพิ่ม9ใช่ไหมก็คือ skill เนี้ยมันจะแรงกว่าแต่ skill เนี้ยเป็น skill ที่ใช้แล้วนะครับผมก็ buff ได้เรื่อยๆนะส่วน skill นี้นะครับผมก็จะใช้ตอน UB นะครับผม buff ขึ้นมาได้อีกทีนึงนะ คราวนี้มาคุยกันโคโคโร่ครับผมจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลือกออกไปเปรี้ยวแนวหน้านะครับผมก็คือ คุณน้องเขามีท่าโจมตีครับผมออกไปนะครับผมไปโจมตีด้านหน้าซึ่งมันเสี่ยงตีนมากครับผมดังนั้นเนี่ยโคโคโร่เนี่ยต้องดูให้ดีว่าเราจะอัพยังไงเพราะว่าถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยอัพแค่3ดาวออกไปเปรี้ยวด้านหน้าโดนตีตายกลับมาอันนี้ก็เจอออกบ่อยนะครับแต่ว่าพอไปตีตายกลับมาเนี่ยเกรดของโคโคโร่เนี่ยจะขึ้นไวค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าเนื่องจากโคโคโร่เนี่ยโดน damage เยอะนะครับผมทำให้เกรด UB ของโคโคโร่ขึ้นสูงตามไปด้วยและพอเกรดของโคโคโร่เนี่ยขึ้นสูงตามไปด้วยทำให้ skill UB ของโคโคโร่เต็มเร็วขึ้นพอเต็มเร็วขึ้นทำให้ skill ของโคโคโร่ buff ได้อีกรอบหนึ่งและเกมนี้นะครับผม ยิ่ง buff ยิ่งได้ผลมากขึ้นกว่าเดิมตราบใดที่ skill ยังไม่หมดเวลาหมดผลนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราสามารถทำให้โคโคโร่วน skill UB ได้เรื่อยๆนะครับผมทีมเราก็จะได้ผลของ stack เพิ่มโจมตีขึ้นตามไปด้วยนะซึ่งตรงส่วนนี้จะแตกต่างกันกับโคโคโร่5ดาวโคโคโร่5ดาวเนี่ยก็คือจะเน้นการโจมตีเป็นหลักด้วยนะครับผมก็คือเน้นโจมตีหลักได้ด้วยและก็สามารถ buff ได้ด้วยเพียงแต่ buff เนี่ยคืออาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเกิดโคโคโร่3ดาวเนี่ยถ้าเราสามารถเอาซาเลนมาช่วยนะครับผมในการ buff UB ให้กับโคโรเนี่ยเผลอๆนะครับผมเราจะสามารถทำการ buff แบบวน loop ได้นะครับผมเกิดก็กลายเป็นว่าการที่ปาร์ตี้เราเนี่ยก็คือจะไม่ขาด buff จากโคโคโรแถมบางครั้งเนี่ยอาจจะได้ buff 2เท่าจากโคโคโรซะด้วยซ้ำ แต่ว่าก็อย่าลืมด้วยว่าโคโคโรเนี่ยออกไปเปรี้ยวด้านหน้าแล้วโดนตีกลับมาเนี่ยเจ็บหนักเอาเรื่องดังนั้นเนี่ยการอัพดาวโคโคโรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ต้องคำนวณให้ดีนะครับว่าเราต้องการอะไรจากน้องเขานะถ้าเกิดเราต้องการ UB ของน้องเขาก็ต้องดูด้วยว่าตอนที่เราออกไปเปรี้ยวขึ้นมาเนี่ยแล้วน้องจะตายหรือเปล่าด้วยก็ต้องดูอีกทีดังนั้นตัวโคโคโรเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องจัดแล้วก็ลงลึกพอสมควรนะครับผมในการจัดปาร์ตี้นะถ้าเกิดประมาณว่าโกโคโคโรตายเนี่ยแน่นอนครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็คืออาจจะมีการเพิ่มพลังป้องกันกายภาพขึ้นมาให้โคโคโรถึกขึ้นกว่าเดิมหรือจะเป็นการ เน้น heal นะครับผมเอาตัวคอยช่วย heal มาครับผมโคโคโรไปปุ๊บด้านหน้าจะไม่ตายกลับมาอีกทีนึงใช้ท่าไม่ตายเพิ่มเลือดตัวเองจะได้รอดตรงส่วนนี้ก็อยู่ที่ว่าผู้เล่นนะครับผมต้องจัดทีมและก็คิดให้ดีนะครับเกี่ยวกับการทำดาวนะครับของโคโคโรนะ ที่เหลือนะครับผมก็ยังไม่มีตัวอะไรต้องพูดถึงมากมายนะครับผมก็คือสาย support ตอนนี้มันยังมีไม่เยอะแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำไปเนี่ยก็น่าจะใช้อ้างอิงนะครับผมกับสาย support ที่จะเข้ามาอย่างหลายตัวนะครับผมอย่างเช่นตัวของ ลินนะครับผมลินก็จะเป็นกึ่งแนว support ที่ดีนะครับผมที่จะเข้ามาใหม่นะน้องกระรอกนะครับผมตามเนื้อเรื่องนะครับ โอเควันนี้ผม HotspringCat นะครับผมก็น่าจะ พออธิบายนะครับผมเกี่ยวกับการอัพดาวนะและผลการแตกต่างระหว่างการอัพดาวนะครับผม3ดาวกับ5ดาวค่อนข้างจะชัดเจนละที่เหลือก็อยู่ที่ผู้เล่นนะครับผมว่าจะทำตัวละครเป็นแนวไหนนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ระบบอัพดาวนะครับผมมันมีอะแต่มันนานเกินครับผมเลยไม่อยากจะพูดถึงนะและถ้าเกิดใครที่อัพดาวไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถถอยหลังกลับมาได้นะครับ ซึ่ง ก็เลยคิดว่าอยากจะแนะนำครับผมเกี่ยวกับการอัพดาวนะว่า เราต้องคิดให้ดีนะครับผม แล้วก็ไอ ระบบอัพดาวเนี่ยมันมีไหมมันก็มีแต่รอไปอีก2ปีครึ่งนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็คือ2ปีกับอีก3เดือนกว่าๆก็แล้วกันนะครับเนี่ยมันก็คือว่านานมากเลยดังนั้นเนี่ยก็คือถอยขึ้นไปแล้วมันลงไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยให้ระวังนะครับผมคิดให้ดีถ้าถามว่าเอายังไงดีควรจะงั้นพี่ครับผมงั้นผมควรทำยังไงดีเกี่ยวกับอัพดาวนะครับแนะนำ safe zone ไว้ก่อนนะครับผมก็คือ3ดาวนะครับผมแนะนำว่า safe zone ไว้ก่อนวิ3ดาวแล้วไปลองใช้ดูนะครับผมแล้วเรารู้สึกว่าชอบสไตล์ของตอนนี้ตัวละครที่เราเล่นหรือเปล่าหากคิดว่าตอนนี้ โอเคแล้วก็ให้คงอยู่ที่3ดาวแต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่โอเคนะครับผมจะเน้นอัพดาวขึ้นไปก็ได้ครับผมนะ โอเควันนี้ผม HotspringCat นะครับผมก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้ครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมไม่ว่าจะช่องทาง Facebook หรือทาง YouTube นะครับงั้นบ๊ายบายสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ